ใครเป็นเหมือนเราบ้างตอนวาดดินสอยังสวย แต่พอตัดเส้นทีไรทำไมไม่สวยเหมือนตอนวาดเจาะลึก3นิสัยพังๆที่ต้องหยุดถ้าอยากให้ตัดเส้นออกมาสวยเหมือนตอนร่างดินสอ กับนิสัยแรกนิสัยชอบร่างดินสอทับเส้นเดิมซ้ำๆจนหนาแบบนี้ พอต้องตัดเส้นจริงๆ สัดส่วนก็ดูเพี้ยนจนสายเกินแก้ไปแล้ว ต้องแก้ด้วยการลบเส้นที่ไม่ได้ใช้ออกทุกครั้ง ให้เหลือแค่เส้นหลักที่เป๊ะที่สุด พอตัดเส้นสัดส่วนก็เลยเป๊ะเหมือนตอนร่างไงล่ะ แล้วไหนใครยังมีนิสัยชอบยกปากกาตัดเส้นบ่อยๆ เส้นที่ได้จะไม่สม่ำเสมอกัน แก้ด้วยการฝึกลากเส้นให้จบภายในการลากเพียงครั้งเดียว วางแขนในมุมที่ถนัดสำคัญมากคือใจต้องนิ่งด้วยนะ สุดท้ายการตัดเส้นด้วยปากกาแค่ขนาดเดียว ภาพก็จะดูแบนไม่มีมิติ ต้องใช้ปากกาหลาย ๆ ขนาดให้ได้เส้นหลาย ๆ แบบ อย่างเส้นองค์ประกอบหลักของภาพที่อยากเน้นให้เด่นขึ้น ต้องตัดเส้นด้วยหัวปากกาขนาด 0.5 ส่วนรอยพับของผ้าหรือจุดที่แสงตกกระทบ ให้ใช้เส้นที่เล็กที่สุดอย่างหัว 0.1 สุดท้ายกับเส้น 1.0 สำหรับช่วงเงา และหัวแบบพู่กันสำหรับลายเส้นสไตล์ใหม่ ๆ แบบนี้ จะลงสีน้ำต่อก็ไม่ต้องกลัวหมึกละลาย เพราะเราใช้ปากกา Micro Scale Renaissance หัวปากกา 6 ขนาด เส้นคมชัดหมึกกันน้ำ ภาพของเราก็จะออกมาสวยดูดี หมดปัญหาตัดเส้นไม่สวยอีกต่อไป เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะ